ส่งงานนะครับยูโร3 GTI นะครับ เดี๋ยวลองดูมาแก้ remap นะครับนี่ไง พี่ไม่ขี่เหรอ
เอาเลย มึนอยู่
เออ
มึนอยู่
หนักไงเมื่อคืน
หนัก ตาทำลุกไม่ขึ้น
เช้าจะลุกไม่ขึ้น เบิ้ลได้เฉย
ไม่กระตุกใช่ไหม
ไม่กระตุกครับแต่กระเด้าเลย
เหรอ
นี่หยอกหยอกพี่
เวลาขี่อ่ะพอจะเติมคันเร่งอ่ะผมเคยไปจูนร้านอื่นมันจะกระตุกเลย ต้องไป เลี้ยง
ทางอย่างนี้ก็
เวลาเป็นกระบวกเป็นอะไรเงี้ย เวลาขี่มันก็ฮึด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 
ชาร์จพี่ด้วยนะเนี่ย
นะ
ชาร์จเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ชาร์จเรามัน คาร์ดมันกึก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 อ่ะเนี่ยไม่ได้พี่เนี่ยนะ
เหรอ
ลากได้เลย ไม่ใช่มันจังหวะมันจับอ่ะมันกึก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 
อ๋อมันไม่เนียน
เนี่ยลากได้เห็นไหม
อ่า แล้วเวลาเราเบาแล้วเราเติมอีกทีอ่ะไม่ได้
อันนี้เป็นที่คาร์ดพี่อย่างเงี้ย
อ๋อเป็นที่คลัตช์ใช่ไหม
ใช่ มันจับบึกบึก
อ๋อ ถ้าเราเปลี่ยนคลัตช์ก็น่าจะดีขึ้นกว่าเดิม
บางคันมันก็ไม่เป็นนะบางคันมันก็เป็น ที่สังเกตเลยมันจะเป็นช่วงคลัตช์จับอ่ะมันกึกกึกเนี่ยนะเราเวลาเรายกมันดูดทิ่มเลยนะกึกอย่างเงี้ยนะคลัตช์มันจับเลย
อ่า บางทีผมไปจูนมานะ บางทีไปจูนมาคลัตช์ลื่น บางทีมันขับคลัตช์ลื่นบางคนจูนก็คลัตช์ไม่ลื่น แล้วแต่คนจูนใช่ไหม
ถ้ามันแรงมันก็ลื่นเลยพี่
เหรอ
ลากได้เนี่ยไม่เป็นไรเลย
อ่า
อุ้ยกดยกกดยกโชว์ด้วยครับ เติมใหม่ครับโอ้ ไม่เป็นเลย ไวไวครับคันเร่งบอกเลยโคตรไว คันเร่งเป็น
อ๋อนี่คือเร่งให้ดูว่ามันไหวใช่ไหมแต่มันไม่ใช่กระตุกใช่ไหม
ผมกด
โอ้
นี่
โอ้
ผมกดให้ดู ว่าไวขนาดไหนอะ แต่ไม่กระตุกพี่ขับเองดีกว่า พี่ต้องลองขับเอง
ต้องลองขับเองใช่ไหม นานมากไม่ได้มา
แรงนะเนี่ยรถเนี่ย เนี่ยหมดสิทธิ์เบิ้ลเลยอย่างเงี้ยรถพี่อะใช่ไหม
อ่าฮะ
เบิ้ลไม่ได้หรอก
ก็ไม่ได้ ติดนวมก็ได้
โอ้ เนี่ยคลัตช์จับโคตรดีอะ
เหรอ
หัวทิ่มเลยพอยกคันเร่ง
เออใช่
มันดูดอะจึ๊ก
โอ้มันดูด
เราอยู่เกียร์ต่ำไงนึกออกไหมมันก็เหมือนเราเบรกเกียร์
อ่าฮะ อ่าอ่า
แต่แค่ว่าคลัตช์พี่มันอยู่เลย
มันอ่ามัน
แต่ถ้าเป็นของเดิมมันก็จะฟรีใช่ไหม
คือ
เหมือนเวลาเราขับไปเรื่อยเราชีนเกียร์ลงอะเราใช้เกียร์เบรกอะพี่
อ่าฮะ
อารมณ์ประมาณนั้น แต่คืออันนี้มันแค่แบบมันจับอยู่เกินไปอะ
เรื่องเคกนี่หายใช่ไหมพี่
ได้ยินยังอะ
มันต้องรอเครื่องเย็นจัดหรือเปล่า หรือไง นี่ก็จูนมาเป็นไง แรงดันเยอะ แค่สองสามรอบ
ก็ฉีดพี่ใส่ของอะไรที่ไหนมา
อ่า ไปใส่ที่ไหนมาหรือว่าใส่ของอะไร
ของ
ของ
เอาแท้ใช่ไหม
พูดได้ไหมนะ <laughs> ใส่ที่ไหนมา
ไม่เป็นไร
แต่เขา
เนี่ยพี่ใช่ไหมผมขับ เป็นบาง
ดีแล้ว
หลอกคันเร่ง
เยอะเลย
ใน รถลอยลำ คาเกียร์เหยียบคลัตช์ เบิ้ลได้
ผมเคยมีอาการที่แบบ เวลารถลอยลำเวลาขึ้นสะพานอย่างเงี้ย
เบิ้ลไม่ได้
มันจะมีลูกระนาดนะ เวลาเหยียบไปมันจะ
อืม
เหมือนมันคืออะไรอย่างเงี้ย เร่งมันไวเกินไปเวลามันขึ้นมันตีนเราเขย่าเท้าเราเขย่า
ใช่ใช่ตีเราก็ยอม
ก็เลยไปตามคันเร่งเลยกันนะ
เนี่ยเกียร์หนึ่ง อย่างนี้ใช่ไหม
อ่าประมาณนั้นเออเออเออ
อันนี้คือคลัตช์ เนี่ย ใช่ครับจังหวะคลัตช์มันกึบกึบกึบมันจับอ่ะ
อ๋อ
เพราะพวกนี้มันแรงเหวี่ยงอยู่แล้วนะ
ครับ
ถ้าแต่ถ้ากระเด้ามันจะแบบมันจะไม่สามารถหยุดได้เลยพี่ก็น่าจะเคยเจอนะว่าการกระเด้าเป็นไงอ่ะ
เจอเจอมาเยอะ
นั่นแหละคือการกระเด้า
มันจะฮือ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 อย่างเงี้ยไม่หยุดเลย
ปวดหัว พี่ลองคิดดู ให้ลูกค้าลองขับดูนะครับ รุ่น3นะครับนี่รุ่น3 TDI เดี๋ยวความแรงเดี๋ยวมันต้องเติมอีกหน่อยมันยังไม่แรงพอ
ครับ
สำหรับไม่ได้ดังใจผม ต้องอีกหน่อย
ขับปกตินะผมไม่ได้ขับกระชากลากถู
ไม่ เอาเลยครับ
โอ้โห
<laughs>
ท้ายปัดเลยอ่ะ
ยังไม่แรงพี่เดี๋ยวเอาอีก
มีอีกเหรอ
ครับ ยังได้อีก
เคยไปขึ้นไดโน่มาได้340มา
โอ้เครื่อง3,000เนาะ ลองไล่ไปครบๆดีๆเลยโอ้โหแรงอยู่เลยนะรถอะ
ขนาดอู่ดังๆเขายังทำไม่ได้นะเขาบอกว่าอัดไฟล์ประมาณ50ไฟล์อะเรื่องกระเด้าอะไม่หาย
เออ
อู่ดังนะ
<laughs>
เขาบอกโหรถพี่ผม
ยอมเลยนะ
ทำทั้งวันเลยยอมเลยก็เลยใส่ไฟล์เดิมกลับมาขี่
นี่จูนทีเดียวเองเนี่ย
เออ
<laughs> หายไหม
หายครับ
หายไหม ไวนะพี่เร่ง เบิ้ลได้ด้วย ตอนแรกรถพี่ไม่สามารถมีคันเร่งในเกียร์ได้หรอก
ครับ
มันจะครึ่งนึงอะ เนาะ เนี่ยถ้าเชนลงอย่างเงี้ยแล้วเติมอย่างเงี้ยเอาแล้วใช่ไหม
ใช่ ฮือฮือฮือ
อ่า
2 3 1 2 3ไม่เป็น พอเกียร์สูงมันก็ลดลงมา
เราก็ต้องแบบอันนี้เราก็ต้องแยกว่ามันขย่มที่คลัตช์หรือว่าที่ขย่มที่จูน
ใช่
แต่นะง่ายพี่ที่จูนเนี่ยมันไม่มีอาการอะไรเลย
ใช่
ไม่มีสักนิดเลยว่าจะรถจะกระเด้า
ขวัญก็น้อยด้วย
ไม่กดไม่ออกครับผมจูน ถ้าขับใช้งานไม่ออกเลย ยกเว้นแบบ ตั้งใจจะซัดเหมือนที่ผมซัดเมื่อกี้
ครับ ดีแล้วล่ะไม่มีควันดีแล้ว มอเตอร์ไซค์ตามตูดเดี๋ยวเขาจะด่า
ด่า
แรงแบบไร้ควัน
ยังไม่ออกเลยเห็นไหม
อ่า
ขึ้นอยู่เฉย
กลับนี่ใช่ไหมครับ
ครับ อีกหน่อยนี่ยังแรงไม่พอ
แรงแล้วผม
ไม่พอใจผม <laughs> รถพี่บูทน้อยเนาะพี่เล่นบูทน้อย
ใช่เหรอ
เป็นผมมาเครื่อง3,000เองผมต้องมีระดับ4-5 <laughs> บ้าพลังไง
บูธนี่เขาปรับที่ไหนอยู่ที่
<laughs> กระป๋อง
ป่องเหรอ
ครับใช่กระป๋องวินเกียร์เราไม่สามารถจูนได้เพราะมันไม่ใช่เป็นโบ VGS ที่ใช้เวคัมคุม
ก็ตอนที่ผมไปทำช่างเขา ผมไม่ได้สั่งของนะช่างเขาสั่งมาทำเองเลย ที่ผมไปทำอ่ะเขาสั่งมาใส่เองเลย
มันก็ save ตัวเองด้วยแหละพี่มัน save ตัวช่างอะไรด้วยไง
แต่นานแล้วนะโบลูกเนี้ยอึดอยู่
มันก็แล้วบู30อ่ะพี่ <laughs> เจออะไรไปพังอ่ะ
อ๋อถ้าจะเพิ่มบูทต้องเปลี่ยนกระป๋อง
ขัน มันมีตัวขันไหมกระบอกเนี่ย
อ๋อ ผมไม่ได้ดูเลยพี่ต้องลองดู
เดี๋ยวนี้เทอร์โบที่ทำออกมามันจะเป็นตัวขันเลยครับเราขันตั้งได้เลย
อ๋อที่เป็นขาใช่ไหมผมเป็นขาขัน
ใช่ ขาขันตั้ง นะพี่ขับตกหลุมตกอะไรเนี่ยไม่มีเลยนะ
อ่ามันต้องลุกเต็ม
อ๋อโคตรเนียน
เนี่ย
<laughs>
โอ้กี้กดธรรมดากดจะไม่เป็นอย่างนี้นะกดท้ายปัดลง
อืม กดท้ายปัดเลยเหรอ
ท้ายปัดเลย
<laughs>
ปกติไม่ได้กดแบบ
รอไม่
รอ พัก3 วิอ่ะ
<laughs>
อันนี้ไม่ต้องรอเลย
เดี๋ยวจูนอีกหน่อยนึงเอาให้มันแรงอีกหน่อย ของมันเยอะไงเราต้องเอาให้มัน อีกให้มันแมทหน่อย
ครับ
เดี๋ยวของเยอะวิ่งเท่านี้เราว่าเสียชื่ออีกถามมาจูนของใครมา
<laughs>
<laughs>
ก็ไล่ดู YouTube ดู มีน้องอยู่คนพูดอยู่ แต่จนเขาก็อยู่อุทัยเหมือนกัน ก็ไม่ไกลกันนะเนี่ย ทับทันกับบ้านไร่นะ
โอ้แป๊บเดียวพี่
อ่า
หนองฉาง หนองฉางทุ่งนาถึงแล้ว
อ่าใช่ใช่ใช่
ขับสบายนะพี่นะ
สบายสบาย
อื้อหือ ขับไตไส้พุงเละเลย
ห่างกันแค่นี้
กระแทก
ห่างกันแค่นี้
รู้สึกได้เลย
รู้สึกว่าขนาดมันบรรทุกของเนี่ยปกติจะมีของเต็มเลย
แสดงตั้งเลยอะถ้างั้นอะ
แล้วมีแต่ของหนักๆสายไฟอย่างเงี้ย
ตั้งเลยเนาะ
อย่างเบา
รถไปไงก็ไปไงนะ ยุบแต่ยาง
แหนบมัน ผมดัดเข้าดัดออกมาสองสามรอบแล้วมัน
ค่ามันเสีย ค่าเคนเสียมันดัดเยอะดัดไป
แต่ก็ชอบทรงมันไงก็เลยเอาไว้ <laughs> เอาไว้ก่อน
จะว่าคาซีก็เสียดายนะพี่นะ
ครับไม่เอาผมไม่ทำ
เสียดายรถ
ไม่ทำเลย เพราะว่าแค่นี้ล้อก็จะชนซุ้มแล้ว เมื่อก่อนใส่55นี้ลดลงมา50พอดี
55ไม่ไหว
55มัน
ยางได้ซุ้มหมด
เป็นรอยเลย
นั่นนะครับยางได้ซุ้มหมด ยางได้กับซุ้มหมด เลี้ยวทีนี่ใจหายใจคว่ำอ่ะ คลืด
เนี่ย
ไม่มีเนาะเคคือ
ไม่มีครับ ตอนเช้านี่เหมือน 1.9 เลยอะ เราเหยียบเงี้ยนะเราเลี้ยงงี้ใช่ไหมพอเราจะเหยียบลงมาเงี้ยแก๊ก
เออ กากกากนำเลยเหรอ
ใช่
โอ้
แต่คิดว่าตอนแรกคิดว่าเป็นที่น้ำมันเครื่อง
นึกว่าน้ำมันเครื่องขึ้นช้าเหรอ
ใช่ คิดไปคิดมาก่อนหน้านี้ไม่เป็นนี่หว่าพอเราไปจูนแล้วมันเป็น
ไม่มันถึงมันจะขึ้นช้าไงก็ตามพี่รถเราใช้แทบทุกวันอะน้ำมันเครื่องมันอยู่อยู่แล้ว
อ่าฮะ
ใช่ไหมมันอาบอยู่แล้วอะ
ใช่
มัน นิดหน่อยอะ แต่ว่าไม่ใช่แบบโอ้โหสตาร์ทพักหนึ่งการน้ำมันยังไม่ลง <laughs> เงี้ยก็ไม่ใช่ไง
อ๋อ อันนี้ประมาณ2 วิ 3 วิ
มันก็ปกติครับเรื่องธรรมชาติกว่ามันจะปั่นขึ้น แต่ไม่ใช่โอ้โหสตาร์ทอยู่พักเอายังอยู่อะไรเงี้ยมันไม่ใช่ไง
ไงพี่
อะไรครับ
เลี้ยวขวาใช่ไหมหรือว่าตรงนี้
ตรงตรงไป
ตรงไป ลืมเลย
นะครับส่งงานถ้าเป็นยูโร3นะครับ DDI นะครับ หายจบหมดนะครับหายเลย ยังได้เนียนเนียน เนี่ยเห็นไหมโอ้โหไม่เดาเฉย <laughs> ขี้คุยแก ไม่ได้คุยนะทำได้จริงนะ อันนี้ทำได้จริงนะคันเร่งไวนะไม่กระตุกไม่กระเด้านะหนึ่งเกียร์เบิ้ลได้